มากันอีกแล้วนะครับกับรถ SUV สุดพรีเมียม 7 ที่นั่งคันนี้นะครับคันนี้จุดเด่นไฮไลท์เลยนะครับคือเลขไมล์คันนี้ที่วิ่งน้อยมากๆนะครับเพียง 11,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับตัวรถคันนี้นะครับปี 2021 รถใหม่ป้ายแดงนะครับราคาเนี่ย5ล้านกว่าบาทนะครับแต่วันนี้เบนซ์เคเราจัดคันนี้ให้ในงบประมาณเพียงแค่3,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกับรุ่นนี้เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากแล้วก็ตอนนี้นะปัจจุบันนะครับเป็นรถที่ยอดฮิตยอดนิยมแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญรุ่นนี้กับราคานี้นะครับสำหรับรุ่น GLE ในราคา 3,690,000 บาทถ้าเทียบรถใหม่ป้ายแดงนะครับคุณลูกค้าไปซื้อได้แค่ตัวรถ GLC เท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ได้รถ Big Size เลยนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดด้วยนะครับและได้รถเป็นแบบ 7 ที่นั่งด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคือจุดเด่นเลยคือเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสุดประหยัดเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลให้กำลังแรงม้าถึง 245 แรงม้านะครับยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติใน9 สปีดด้วยแล้วที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป AMG ได้ part ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะให้ความหรูหราที่มากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับแล้วเพิ่มด้วยฟังก์ชันของไฟหน้าที่เป็นแบบ Multi Beam LED นะครับจะมีความอัจฉริยะที่มากขึ้นนะครับในเรื่องของไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับจะมีระยะความยาวนะของไฟตัวนี้ครับถึง 650 เมตรเลยนะครับในส่วนของล้อด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นล้อลาย AMG เลยนะครับลายที่สวยมากนะครับให้ไซส์ใหญ่มากนะครับถึง 21 นิ้วเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับการดีไซน์ของตัว GLE คันนี้นะครับดูครับไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วได้เป็นแบบ 7 ที่นั่งด้วยนะครับขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวนะครับแล้วก็นอกเมืองเนี่ยต้องบอกว่าประหยัดมากๆด้วยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็เสริมหล่อด้วยบันไดข้างแบบ sliding board นะครับมีกล้องแบบ 360 องศาด้วยนะครับระบบความปลอดภัยด้านข้างนะครับมีระบบ Blind Spot ด้วยในส่วนฟังก์ชันของประตูก็เป็นประตูแบบ Keyless Go Package เวลาเราล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับหลังคานะครับก็เป็นแบบ Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับมาในส่วนของด้านท้ายการดีไซน์ของ GLE 300D ในโมเดลนี้นะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นจุดเด่นเลยในเรื่องของความโฉบเฉี่ยวนี่ครับเห็นไหมครับการดีไซน์ฝาท้ายต่างๆเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้นะครับนี่ครับลองมาดูครับ จุดเด่นเลยของตัว GLE คือเป็นรถ 3 แถว 7 ที่นั่ง ในตัวเบาะแถวที่ 3 นะครับถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่อยากใช้งานนะครับเราสามารถปรับพับเก็บได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้อง ขยับแถวที่ 2 ไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมทำให้ดูแถวที่ 2 ทุกอย่างก็พับด้วยไฟฟ้านะครับนี่ใช้งานได้ง่ายนะครับสะดวกสบายแน่นอนเดี๋ยวลองดูนะครับสามารถปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่ปรับพับเรียบเลยเห็นไหมครับแถว 3 แถว 2 ปรับพับเรียบแล้วก็ในกรณีถ้าเราจะเอาแถว 2 ขึ้นนี่ครับสวิตช์อยู่ตรงนี้ นี่ครับเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับนี่ครับจุดเด่นพอเราพับแถวที่3ไปครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดความกว้างมากนะครับกระเป๋าเดินทางเนี่ย4ใบ5ใบเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับไอ้ว่าตัวรถคันนี้นะครับ หายากมากนะครับกับเลขไมล์แบบนี้นะครับหลายๆคันแล้วที่เข้ามาเลขไมล์จะมีเลขไมล์ 20,000 30,000นะครับแต่คันนี้เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 11,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ K ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกันกว่า200คันเลยนี่ครับผมพามาดูแถวที่2กันก่อนแถวที่2นะครับนี่คือขนาดความกว้างของตัว legroom ที่เราใช้งานพร้อมกับการใช้งานแถวที่3แต่ตอนนี้แถวที่3ผมปรับพับไปแล้วเนี่ยนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของแถวที่2นะครับจะเพิ่มในเรื่องของตัว legroom ได้ทำให้เรานั่งสบายมากขึ้นนี่ครับ พอเราปรับพับนะครับตัวแถวที่3แล้วนี่ครับ ตัว legroom นะครับจะมีขนาดเพิ่มขึ้นนี่ครับผมนั่งเทียบให้ดูอันนี้ยังไม่ได้ปรับแล้วก็ปรับให้เท่ากันไปเลยนะครับเห็นไหมครับนั่งสบายแล้วก็ตัวองศาของเบาะนะครับก็ยังสามารถปรับได้ด้วยนี่ครับปรับให้ดู อันนี้คือตำแหน่งหลังจะตรงหน่อยนะครับนี่เราอยากปรับ ให้เอนไปอีกเราก็ปรับได้นี่ครับ ก็จะเพิ่มองศาของการนั่งเนี่ยให้นั่งสบายมากขึ้นด้วยแล้วด้านข้างนะครับก็มีในส่วนของม่านที่เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ที่ชอบนี่ครับในตำแหน่งของเสาวีนะครับจะมีช่องแอร์ด้วยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็มีช่องแอร์ตรงกลางในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับก็สามารถปรับแยกอุณหภูมินะครับอิสระซ้ายขวาจากด้านหน้าได้เลยด้วยนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับหายากมากนะครับกับเลขไมล์แบบนี้แล้วการใช้งานคันนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนนะผมพาไปดูออปชันในเรื่องของด้านหน้ากันต่อครับเข้ามาในส่วนของตำแหน่งนะครับคู่หน้าเลยตัวเบาะเนี่ยครับนั่งสบายหนังนุ่มนะครับแล้วก็ปีกเบาะด้านข้างเนี่ยเวลาเรานั่งรู้สึกกระชับดีนะครับแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้านะครับก็ได้เบาะ memory ด้วยนะครับบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งเนี่ยได้3ตำแหน่งนะครับเครื่องเสียงต่างๆก็เป็นแบบ Burmester เลยนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับรุ่นปีใหม่ๆแบบนี้จะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของเป็น MBUX เข้ามาคือระบบ Touch Screen นี่ครับมี map มี Navigation อยู่ในตัวนะครับหรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากใช้ map ของตัวรถนะครับเราก็สามารถรองรับในส่วนของระบบ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าสามารถเชื่อมได้เลยนะครับสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto มีให้ทั้งหมดนะครับ Ambient Light นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้ถึง 64 โทนสีนะครับถ้าคุณลูกค้าชอบสีไหนในไฟ Ambient Light นะครับก็สามารถปรับตั้งค่าของตัวไฟ Ambient Light นี่ครับความสวยงามเห็นไหมครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยฉันบอกนะครับมีทั้งระบบ Distronic Plus ระบบช่วยเบรกนะครับมีระบบ Adaptive Cruise Control มีระบบ Adaptive Parking Pilot หรือระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะครับมีให้มาแบบครบครันเลยนะครับหลังคาเป็นแบบ Panoramic Glass Roof เปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับแต่ว่า GLE อันนี้ที่ชอบเลยคือเป็นกระจกชิ้นเดียวบานใหญ่เลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลยนี่ครับแต่เวลาถ้าเราจะเปิดสลูปเนี่ยเราเปิดได้เฉพาะชิ้นหน้านะครับอันนี้น่าเห็นไหมครับสำหรับคันนี้นะครับก็มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้านะครับและยังมาพร้อมกับโหมดที่เป็น Dynamic Select ด้วยที่คุณลูกค้าเนี่ยครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้เลยนะครับมี Eco ถ้าชอบประหยัดก็ Eco มี Comfort ชอบอัตราการเร่งดีก็ใช้แบบสปอร์ตได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าครบครันตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz GLE 300D เครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะคันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยครับเพราะว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ 11,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับตัวรถคันนี้ปี 2021 นะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย5ล้านกว่าบาทแต่วันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 3,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ